บสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
จักริดครับ
อ่าดังๆหน่อยครับ
<laughs> จักริดครับ
พี่จักริดนะครับพี่จักริดภูมิเนาะอ่าพี่จักริดเราอยู่กันที่ไหนครับเนี่ย
ครับ บ้านบ่อพนาครับ
บ้านบ่อพนา
อำเภอ อำเภอเซกา
อำเภอเซกา
บึงกาฬ
จังหวัดบึงกาฬนะครับท่านใดที่อยู่เขตบริเวณนี้ก็มาชมบ้านได้นะครับ
ครับ ครับครับ
ก็ยินดีต้อนรับนะครับพี่
ครับ
ต้องถามเจ้าของบ้านก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เราส่งมอบบ้านก็เป็นบ้านของพี่ผู้จักริดแล้วนะครับแล้วก็คุณพี่ผู้หญิงนะครับอ่า
<laughs>
เป็นไงบ้างครับตั้งแต่เห็นทีมช่างมาทำงานกัน
ครับ ทำงานเร็วครับ
ครับ
ครับ
เป็นที่พอใจไหมครับ
ครับ
ครับผมก็ฝากความไว้วางใจกับลูกค้าที่ติดตามอยู่นะครับว่าเป็นยังไงบ้างสั่งบ้านกับโชคประยูรจะได้บ้านไหมนะครับก็ขอเอาสัมภาษณ์ตรงๆเลยก่อนนะครับ
ครับ ครับ คือ มั่นใจอะครับ
ครับ
ครับ คือ <laughs> มั่นใจได้บ้านนะ
<laughs> ได้บ้านนะครับเอ
ได้บ้านดีอะครับ ได้บ้านดี
อครับ
มั่นคงแข็งแรงครับ
ครับ ครับผมก็คือ
ครับ
เหมือนตามที่ดูใน YouTube ไหมครับพี่จิกิต
ครับ เหมือนครับ
เหมือนนะครับอ่าไม่ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันนะครับ
ครับ ครับ
ลูกค้าท่านใดที่คิดอยากจะได้บ้านนะครับก็เหมือนพี่จักริดบอกนะครับอ่าโชคประยูรบ้านใม้เรือนไทยเรามีตัวตนจริงๆนะครับสร้างบ้านให้จริงนะครับถึงแม้คุณลูกค้าจะทำสัญญาโดยที่ไม่ได้เจอตัวตนก็ก็ได้บ้าน
ครับ
นะครับไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็ขอให้พี่จักริดและพี่ผู้หญิงอยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขนะครับ
ครับ
นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆในตัวบ้านเปิดต่อไปนะครับ
อ่ะ คุณ
เอ้ยเอา
คุณมาปิดกล้องทำไม
อ่าเดี๋ยวเราถอยขยับดูความ สวยงามแล้วก็เรียบร้อยนิดนึงนะครับ ตอนนี้ หลังนี้นะครับที่จะอธิบายนะครับก็จะเป็นบ้านแฝดสองห้องนอนนะครับตาม standard เลยนะครับก็คือ อ่าไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ จะเฉพาะตัวบ้านนะครับก็คือกว้างเก้าเมตรนะครับก็คือความลึกก็คือตอนนี้ปรับเป็นอ่าเจ็ดเมตรนะครับยาวเจ็ดเมตรห้องนอนกว้างสามคูณสี่เมตรทั้งสองห้อง นะครับแล้วก็มุงด้านหน้าเฉพาะตรงบันไดนะครับไม่ได้มีเพิ่มเติมและส่วนเพิ่มเติมอะไรนะครับ ก็จบราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเลยนะครับหลังนี้ก็คือพร้อมติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ต่อเสายกสูงนะครับสำหรับคุณลูกค้าอยากจะทำเป็นบ้านสองชั้นนะครับก็สามารถทำได้นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ความแข็งแรงและมาตรฐานนะครับในการต่อเสาปูนแล้วก็ฝังลงดินนะครับเพื่อต่อไปคุณลูกค้าอยากจะ เทคานนะครับเทพื้นด้านล่างให้แน่นหนาถาวรก็สามารถทำได้นะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของ ตัวบ้านนะครับ หลังนี้ก็คือจะเป็น standard นะครับ กว้าง เก้า เมตรเลยนะครับ ก็คือความลึกหรือความยาวก็คือ เจ็ด เมตรนะครับ ห้องนอนก็จะเป็นห้องนอน สามคูณสี่เมตรนะครับ ทั้งสองห้องนะครับ นี่คือในส่วนของตัวบ้านเลยนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นงาน ที่เราทำนะครับ ความสวยงามความมาตรฐานก็จะคงเดิมนะครับ ก็คือตามที่บอกนะครับ เราจะเน้นใช้เป็นไม้ เนื้อแข็งนะครับ แล้วก็เป็นไม้เก่า ไม้เรือนเก่าทั้งหมดนะครับ อาจจะมีรอยนะครับ มีรูบ้างนะครับ ตามสภาพของบ้านไม้นะครับ ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ เพราะว่า อาจจะมีรอยของเรื่องอ่ารู ตะปูของเก่านะครับ อ่า นี่เดี๋ยวจะพาชมด้านบนบ้านกันนะครับ นี่คือ ตัวบ้านนะครับที่จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งมอบงานให้คุณลูกค้านะครับ อ่า ขึ้นมาด้านบนเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นสีทาพื้นนะครับ สีส่วนใหญ่นะครับที่เราใช้ก็จะเป็นสีอ่า ย้อมไม้นะครับของเกรดเบเยอร์ ที โอ เอ นะครับ หลังนี้ก็จะเป็น standard เลยนะครับ ของห้องนอนก็คือ สามคูณสี่ เมตร ด้านซ้ายขวานะครับ แล้วก็จะมี ม้านั่งตรงระเบียงนะครับ ด้านหน้าทั้งหมดเลย ไม่ได้เพิ่มเติม ในส่วนอื่นนะครับ อ่า สวยงามวับเลยนะครับ ดูได้เลยนะครับ งานเราก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนหลังอื่นนะครับที่ลูกค้าเพิ่มเติมมีห้องน้ำนะครับ หรือว่ามุงด้านหน้าเต็มก็จะค่อยเพิ่มอีกส่วนหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้ก็คือจะเป็นเฉพาะบ้าน standard นะครับ ก็คือ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ standard ตามมาตรฐานนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากจะ ให้เราสร้างบ้านให้นะครับคำนึงถึงโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยนะครับ โทร ศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ก็ ใช้เบอร์โทรเลยนะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม